วางข้างบนนะข้างบนนะข้างบนวางข้างบน
แต่ฉัน
โอ้
โอ้วางเถอะ
ที่ฉันบอกไปแล้วเป็นความจริง
โอ้
ย่ายังไม่มาเลย
ทุกอย่างที่โอพ่อบอกฉันเป็นความจริงแล้ว
เพราะเราไม่มันไปฟัง
เอาน้องแพรเอานี่
อย่าว่ากับสิ่ง
เอาสองรอบ เจนอย่างหน้าก็บางงามเหรอ เป็นไข้
เล่นน้
หล่อแล้วนะเดี๋ยวนี้หล่อ
ำมันจะได้มาหัวแบบตอนก่อนเล่นน้ำมัน เปิ้งมันบอกใครเล่นอ่ะ เล่นเมื่อใดเป็นกูเตือน
ขนาดเล่นแล้วขนาดเล่นยังไม่ยอมเข้าผมเลยขนาดบอกให้เล่นนะ
นี่ลีโอ เขาจะทำอะไร
เขาเริ่มจะเชื่อแล้ว
โอ้ ไปคุยกันลูก
ยังมาเมื่อก่อน
ยังมาฮือปอนตัวอ่ะ
นั่งกันนั่งกัน
อาไปฮับปอนฮับสิฮับปอน
วันนี้ย่าจะปั่นปอน
วันนี้ดำหัวปูกับย่า
ผมมานั่งคน
วันนี้วันเกิดปู่ด้วย
โอ้มาคุยด้วยกัน
วันนี้วันเกิดปู่ วันนี้
อายกเกณฑ์ให้ปู่ก่อน
อ่า
กระสุนหมดแล้ว แกก็เหมือนกัน
ย่าฮับฮับ
ถ้าจับนี่เลย
มีทุกเตอร์
โอ้ปั่นปอนสักทีเอาเอาก่อนเอาก่อน
อันนี้ต้องปอนยากก่อนเนาะอ่ะนั่ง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 ไหว้ดี เออปอนเนี่ย โอ้
จะในวันนี้เป็นวันที่สิบสี่
ฉันจะมีความสุขเห็นแก่
เสียยาที่ตอนนี้เสียยาปาไว้ เจ้าในสาวสุขความ ว่าอะไรสิ่งที่งานดังก็ ใจแทน ใจพิใจเสียตาจะมี ยังทุกภาพของอาจารย์ ไว้น้ำมันโดน มาคารวะยังพ่อแม่ญาติตายายทั้งสอง ก็น้อมรับแล้วก็ตั้งแต่วันนี้มาวันนี้เป็นต้นไปขอสุขยาราช ใจไปขอมีโชคมีลาภแม่ประเสริฐ สัตว์โลกทั้งหลายนั้นอยู่จึงมีอายุวัฒโกธนวัฒโกสิริวัฒโกยะสัพวัฒโกภละวัฒโกวนาวัฒโกสุขวัฒโก พุทธุสัพพทาทุกขโลกพยาเวลาสุขาสัพพะปัจจุบันเนกาอันตรายปิวินัสตุยเตสะใจวัง ใจ ยมังคลังจยสุขีวิรุฬหาพุทธาสาสเตอาโลกาสุขิตาหุตุสัพพิติโยวิวัสสันตุสัพพะโรโควินัสสตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีทีฆายุโกภวะวิวาทนาสีลิสนิจังวุธาปจายโนจตารโลธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขังพลัง
อืม น้องแพรมอบดอกคือย่า
ยายนี่
น้องพิมมอบดอกคือปู่ไอเชนเอาไปคล้องปู่กับย่าเลยนะจ๊ะ
ยายนี่ก็เอี้ย
เอออายุมั่นขวัญยืนนะลุงเนอะ
แม่ มะลิไปคล้องปู่กับย่าเลยไอเชนอ่ะ
ยายนี่ก็ ข้าว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
นี่เลยอ่ะ
ค่ะ
มัน มีสุข โอ้เนี่ยไผ่ พี่โจมันมอบลูกปู พี่โจมัน
เอาสองวงกับเอาทำไปสองรอบ
น้องพิมพ์ happy birthday ปู่ยัง
อ๋อ
นี่มันเกิดปู่
มามานี่เอาหัวมานี่ปู่ของน้ำมนต์เอออายุมันขวัญยืนอย่าไปเจ็บไป
ได้ยินไหมแอนเดอร์สัน
ไข้เอาน้องเทนมานี่
นั่นคือเสียงของสิ่งที่แกหนีไม่พ้น
อายุมันขวัญยืนอย่าไปเจ็บไปไข้เออเป็นเด็กดีของพ่อของแม่ของตาของยายของปู่ของย่า
เสียงของความตายของแก
มามานี่ เออ ได้ละ
ลาก่อน
อายุมันขวัญยืนเนอะอย่าไปเจ็บไปไข้มี
แอนเดอร์สัน
แต่ความคิดในทางที่ดีเป็นกระแสของปู่ของย่าของตาของยาย เอา
ลมเป่ามันปุ๊บ เออกินแก้วปีกแล้วจ้ะ
พูดแมลงก็ยัง
แรงจ้ะ